doTERRA in Thailand สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำน้ำมัน YlangYlang ค่ะ น้ำมัน YlangYlang ของ doTERRA เป็นน้ำมันออร์แกนิกนะคะ ปลูกและสกัดที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ที่ภาคตะวันตกเฉียงเหนือที่เมืองดามากัสการ์นะคะ ประเทศฝรั่งเศสใช้น้ำมัน YlangYlang เป็นส่วนผสมในการผลิตน้ำหอมชื่อดังของโลกมาหลายร้อยปีแล้วค่ะ น้ำมัน YlangYlang จัดเป็นประเภทเดียวกับจัสมินหรือมะลินะคะ ถูกใช้มาหลายร้อยปีในด้านของศาสนาแล้วก็งานแต่งงาน รวมถึงด้านสุคนธบำบัด อโรมาเทราปีนะคะ YlangYlang สามารถทำให้ฮอร์โมนในร่างกายของเราโดยเฉพาะคุณผู้หญิงสมดุลค่ะ ช่วยลดความเครียด และบ่อยครั้งถูกใช้ในผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผมและผิว เนื่องด้วยกลิ่นและ nutrition ที่อยู่ข้างในตัวน้ำมัน YlangYlang นะคะ คือมีคุณสมบัติในการปกป้องค่ะ และหากเรานะคะทานน้ำมัน YlangYlang ที่เป็นของแท้นะคะ เน้นว่าเป็นของแท้ น้ำมัน YlangYlang เนี่ยมีสาร antioxidant ด้วยค่ะ สามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย นอกจากนี้น้ำมัน YlangYlang นะคะ ใช้ได้ดีกับน้ำมันเบอร์กามอต เจอราเนียม เกรปฟรุต และก็เวทิเวอร์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ น้ำมัน YlangYlang ยังสามารถหยดลงในเกลือทะเล เพื่อความผ่อนคลายตอนอาบน้ำนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถนำมาอบไอน้ำที่หน้าของเราด้วยน้ำมัน YlangYlang ค่ะ เพื่อทำให้ผิวของเราสดชื่นสดใสค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ คือหยดน้ำมัน YlangYlang ลงในเครื่อง diffuser นะคะ ของ doTERRA แล้วใช้หน้าเราอังกับควันที่ขึ้นมาจากเครื่องนะคะ หรือเราจะทำน้ำหอมใช้เองก็ได้ค่ะ เป็นน้ำหอมกลิ่นดอกไม้ YlangYlang ทำง่ายๆนะคะ เพียงแค่แตะที่ข้อมือของเรา ก็จะได้กลิ่นหอมๆหวานๆค่ะ มีข้อดีคือทำให้ฮอร์โมนในร่างกายของเราสมดุล ไม่อารมณ์เสียง่ายค่ะ ทั้งนี้ยังทำให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สงบด้วย ที่สำคัญธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่สารสังเคราะห์ ไม่เป็นผลเสียต่อร่างกาย ไม่สะสมในร่างกายค่ะ ทั้งนี้ยังดีกับคนที่เป็นความดันสูงนะคะ เพราะว่า YlangYlang ทำให้ความดันเลือดต่ำลงค่ะ หากเราใช้ก่อนนอนก็จะทำให้หลับสบายยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับคนที่อยากให้ผมหอมๆ ก็สามารถใช้ YlangYlang นะคะ เพราะไม่เพียงแต่บำรุงเส้นผม แต่ยังสามารถเป็น hair conditioner ได้ด้วยนะคะ วิธีการทำง่ายๆค่ะ เพียงแต่ผสม YlangYlang ของ doTERRA เข้ากับน้ำมันมะพร้าวค่ะ น้ำมันมะพร้าวของ doTERRA เป็นน้ำมันมะพร้าวที่เอากลิ่นของมะพร้าวออกแล้วค่ะ เราเพียงแค่ผสม YlangYlang กับ Fractionated Coconut ของ doTERRA แล้วใช้แทน Hair Conditioner ได้เลยค่ะ และหากถ้าเราหยดใส่น้ำทานนะคะ จะช่วยให้เรามีภูมิคุ้มกันที่เพิ่มขึ้น เป็นสาร antioxidant อย่างดีเลยค่ะ ฉะนั้นน้ำมันอีแลงอีแลงตัวนี้สามารถหยดในเครื่องได้นะคะ สามารถใช้ทาในบริเวณที่ต้องการ เช่นข้อมือหรือบริเวณหลังหูนะคะ ตรงคอ ตรงนั้นจะเป็นจุดที่เข้าสู่สมองได้เร็วที่สุดค่ะ ภายใน ยี่สิบ วินาทีจะเข้าสู่เส้นเลือดฝอยนะคะ และสามารถทานได้ด้วยค่ะ และน้ำมันทุกชนิดห้ามหยดเข้าหูและเข้าตาโดยตรงนะคะ และนี่คือสูตรที่สามารถหยดใส่เครื่องได้นะคะ Sunday Brunch หอมค่ะ ลองดูนะคะ ไม่เพียงแต่หอมเท่านั้น แต่ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยค่ะ ถ้าอยากให้ลูกๆสงบนะคะ ลองใช้สูตรนี้ดูค่ะ น้ำมันเหล่านี้ทำให้เด็กๆสงบ รวมถึงผู้ใหญ่ด้วยค่ะ สามารถหยดใส่ขวดแก้วและผสมน้ำมันมะพร้าวทาในตำแหน่งที่ต้องการได้ค่ะ สามารถนำมานวดเป็นน้ำมันอโรมา หรือทาบริเวณหลังหูตรงท้ายทอยได้นะคะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่หงุดหงิดโกรธง่าย หรือคนข้างๆของเราโกรธง่ายนะคะ ลองใช้อีแลงอีแลงทาให้เขาดูค่ะ หรือ diffuse กลิ่นนะคะ เข้าไปในอากาศในห้องค่ะ นอกจากนี้ยังทำให้การทำงานของหัวใจสมดุลด้วยนะคะ ลดความเครียด และเป็น sex drive ค่ะ คือทำให้มีความรู้สึกทางเพศเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าหากเรารู้สึกว่าเราอดทนอะไรไม่ค่อยได้ เครียด หงุดหงิด ที่สำคัญไม่ต้องกลัวว่าจะสะสมในร่างกายค่ะ เพราะว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะระเหยออกจากร่างกายทั้งหมดค่ะ